ฝั่งของโคกหนองนาที่เป็นนาข้าวนะครับ
โอเค
เราเหลือไว้8ไร่นะครับทั้งหมดอาจจะให้ถ่ายให้ดูสวยๆ
นี่นะคะเดี๋ยวจะไล่ให้เพื่อนๆดู
8 ไร่8 ไร่นี่เราแบ่งเป็น2ไร่ใหญ่
8 ไร่ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะเพื่อนๆสุดเลยค่ะ
ๆแบ่งเป็น2ไร่ใหญ่ๆแดดเริ่มมาแล้ว
แดดก็เริ่มมาแล้วนะคะ
นะครับ
รับวิตามินดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ
นี่นะฮะ ก็คือลด ให้เหลือ8ไร่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปลูกป่า
ไม่ต้องเหนื่อย
จะได้ไม่ต้องทำเยอะนะครับทำข้าว
ตรงนี้ไปทำไม้อันนี้ไปทำเป็นท็อปไม้ได้เลยเป็นท็อปโต๊ะก่อนกินข้าว
อันนี้จะไป โอเค อันนี้ไม่ต้องถ่าย
สดชื่นไหมคะเพื่อนๆ
อันนี้ผักหวานบ้านนะครับ
สดชื่นไหมคะ
ผักหวานบ้าน
ผักหวานบ้าน
นี่ผักหวานบ้านนะครับ ตอนเด็กๆเคยกัดกินนะลูกมัน
กินได้ด้วยเหรอ
นี่ผักหวานบ้านนะครับ แกงใส่หน่อไม้นะครับ
แกงใส่หน่อไม้
ฉ่ำมาก
นี่มะละกอ
พูดแล้วก็อยากตัดไป
ตำส้มตำ นี่เลยต้นใหญ่กว่าอีก นี่ผักหวานบ้านเหรอ
เราปลูกไว้กินก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องขาย
นี่ ใช่เหลือเราค่อยไปขายค่ะเพื่อนๆ
ปลูกไว้กินก่อน ปลูกไว้กินปลูกไว้
กินก่อนอันดับแรกเราไม่ใช่
ให้มันไม่อดอยากก่อน
อันดับแรกเราอย่าเพิ่งใช้เงินก่อนอย่าเพิ่งแบบไปซื้อเรากินที่เรามีก่อน นี่ เพื่อนชอบไหมคะ
อันนี้มะม่วงอะไรนะลูกใหญ่ๆ
มะม่วงอันนี้ลูกใหญ่มากแต่ว่าน้องหมดไปแล้วหมดหน้าไปแล้ว อันนี้ก็ปลูกมะละกอยาวเลยค่ะแซมกับ คะน้านะคะ
โอเคเราจะอัปเดตช็อตคลิปเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย